ย่านได้บ่รู้เรื่องพ่อกูเลย
เออว่า
เออ
เออเราก็บอกไปเดี๋ยวแอบข้ามหน้าข้ามตาคนอื่น ว่าเจ้าก่อนฟังคำนี้
อืม
บ่แล้วอีก
บ่จบ
โบนัสออกนะขอจะบอกให้นะ
เออ โบนัสได้จักบาท
ปีนี้โบนัสไม่ขึ้นให้นะ เฮ้ยดีใจอ่ะเจ้าของเคยได้มาแล้ว3,000บ่ กูต้องขึ้นแล้ววะ ปีนี้จะให้เหมือนเดิม คนอื่นได้20,000 30,000 เขามีปัญหายังดอก
เออ เออ
บางคนได้ ไอ้คนขับรถได้ 80,000คนไอ้ที่ว่าพี่หอมรับงานของเจหั่งอ่ะ
เออ เออพี่หอมเออเออ
มึงมีรถงานขับรถอยู่บ่ซั่น
ได้ประมาณ 70,000 80,000อ่ะเขาอยู่ตัวอยู่แล้วนั่นบ่
เออ เออ
ยังไม่ขึ้นโบนัสให้นะแต่จะให้เท่าเดิม
ไม่
ไอ้ข่อยที่3,000
<laughs>
มันเป็นจังไง
เออ
อยู่ตัว
มันคิดมันตำต่อยจริงๆโอ้โหแม่ง
เออ เดี๋ยว มึงได้3,000แต่บักอยู่ใน2 เดือนนะมึง
เออบอกโจได้14,000
เฮ้ยมึงไม่เห็น
28,000 29,000
มึ งไปเจ๊ในมือสิเนี่ย
เอาจะบอกว่า คนอื่นน่ะรับซองแดงอ่ะ
เออ
ซองแดงเอาเขาเจียบคันอ่ะ
เออ
เขาเดซองแดงให้อ่ะแข็งปัก ตรงปั๊บตรงแบบเลยมันตรงเงินบ่เงินมันหลายอันบ่ของข่อยเดรับมานี่อ่อนเงี้ย
เออ เออ เออ
เงิน3,000แต่ว่ามัน
เหี้ยหัวไอ้หัวหล่อเหี้ย
สิแข็งยังไงเงิน 3,000อ่ะ
เออ
มันก็อ่อนแงกลงมาสิ
เออ
ขนาดใส่ซองแดงนะเนี่ย อีสานยังหัวหลอกเลย อีสานยังหัวหลอกเลยอ่ะ
อีเซ่เลยเป็นไง
อีสานได้20,000อีสานได้ประมาณ 27,000 28,000
โอ้ ป้านั่นแหละนี่นั่น
เออ
พอไม่กินอีมึง
เอาต้องข่อยเฮ็ดงานมา4 ปีแล้วไงก็นึกว่าสิได้ไง
เออ
ในใจอ่ะยังไงกูก็ได้จะขี่ขวาได้ซ้ำเงินเดือนก็ได้ได้9,000ยังดี
เออ
พอเดซองให้จับซองกับร่องสิมือยุ่งสิพอเราปล่อยซองมาก มันอ่อน มันอ่อนเงี้ยโอ้โหแม่งใจก็ตกแล้วบ่ได้แล้ว
ไม่ได้ไรจริง
เว้า